เพราะ stack ผู้ชวนเต็มแล้วครับผม มาดูว่าเม็ด damage กันดีกว่านะครับตัวนี้ ดวลกับตัวที่ไฟลุกแล้วไฟไม่ลุกซะแล้วนะครับ damage 10,000นะครับผมผู้ชวน โอ้ damage 40,000นะฮะอุ้ย damage อุ้ยแรงมากเลยเว้ย อุ้ยเรียบร้อยครับแพ้เลย สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและดีเราขอแนะนำที่ Termcodegame โดยเฉพาะตอนนี้เกม Magic Chess Go Go ทางร้านกำลังมีโปรโมชั่นส่วนลดถึง 35% ถูกกว่าเติมเองแบบเยอะมากปลอดภัยแถมสะดวกสุดๆ นอกจากเกม Magic Chess Go Go แล้วทางร้านยังมีเกมให้เลือกเติมอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Mobile Legends Free Fire RoV PUBG และอื่นๆอีกมากมาย และยังสามารถใช้โค้ด TG PHERO เพิ่มส่วนลดได้อีกถึง 3% กันเลยทีเดียว บริการไวปลอดภัยใส่ใจลูกค้าต้องที่ Termcodegame เท่านั้น สามารถติดต่อแอดมินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและท่านผู้ชมที่ผ่านทางมากันทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็อยู่กับผู้บัญชาการที่มีการปรับกันขึ้นมาใหม่นั่นก็คือ หลิงนั่นเองนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการปรับที่ดีมากๆนะครับดูตรงนี้ตัวตรงนี้นะครับนี่คือ ที่โดน buff ขึ้นมานี่ก็คือนี่นะครับ skill 1ดาวนะพันธมิตรในวงแหวนดวลได้รับความเร็วโจมตีคือ จากเดิมเป็น 50% นะครับเป็น 100% เลยทีเดียวนะครับผม ก็คือจะโจมตีเร็วขึ้น 1 เท่าเลยนะฮะ แล้วก็ skill 2ดาวเมื่อชนะการดวลจะได้รับโจมตีไฮบริดถาวรนี่คือจาก 4% เป็น 5% นั่นเองครับแล้วก็ stack สูงสุดคือ 15 นะครับผม โอเคนะถือว่าเป็นการ buff ที่ดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวที่อยู่ในวงแหวนดวลนี่ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสชนะแบบ 100% เลยนะ เอาตัวอะไรลงไปก็ชนะนะครับ ส่วนการ์ดก็ยังเป็นเดนการ์ดเหมือนเดิมนะก็คือสุ่มฮีโร่สีทอง 1 ตัวออกมานะครับ พอถึงเลเวล8ก็จะได้ 3 ตัวนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับผม skill เดิมนะ แต่ว่ามีการ buff skill ขึ้นมาเฉย ส่วน spell emblem นะครับ emblem ผมจะใช้เป็นดูดเลือดนะครับผม ส่วนที่ตัวนี้จะเล่นยังไงนั้นผมต้องบอกเลยว่าต้องเล่นตามสภาพของการ์ดหลิงที่เราได้มา เราได้ตัวฮีโร่ตัวไหนมาเราก็ต้องเล่นตามนั้นนะครับ เราบิดอาจจะบิดได้แต่มันอาจจะยากสำหรับการฟาร์มนะครับ ถ้าอยากทำ skill หลิงให้ได้แบบเต็มที่ยังไงก็ต้องเอาตัว4บาทที่ได้มาจากการ์ดของหลิงเองนะครับ มันถึงจะได้ตัว4บาทไวนั่นเองนะครับผม โอเคงั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็เจอห้องกันไปที่เรียบร้อยนะครับ ไปกดพร้อมนะครับ มา ตัวแบนนี้เขามีการปรับเปลี่ยนให้แบนได้ 3 ตัวนะครับ เพราะนั้นผมจะแบนคารีน่านะครับ เป็นตัวที่ผมรำคาญที่สุดในเกมนี้เลย เจอยังไงก็แพ้นะตัวนี้ จะแบนคาริน่ากับคากุระนี่แหละสักตัว โอ้โหรอบนี้โปโปแอนคูป้าหลุดนะครับ แต่จะมีคนเล่นไหมไม่รู้นะครับ ผู้บัญชาการหลิง ตัวนี้นะครับผมนี่มีการ buff นะมีการ buff มาเลยผมขอ set skin แล้วกันนะ skin หัวทองนั่นเองนะครับ อันนี้มี damage เพิ่มเติมคือ 2% นะครับ ก็ปกตินะไหนดูซิว่ารอบนี้เราได้ดวลกับใครบ้างนะครับ มีโปโปนะครับผม1ตัวมีเฟนนี่นะครับมีจูกุลงมีลูน็อก อะไรซิลอสนะครับวันว่าอะไรก็ ไอตัวอะไรนะออสตัสตัวเดิมแต่เป็น อะไรว่าลืมอามอนนะครับอามอนแต่เขาใช้ skin ออสตัสนะครับ โอเคครับผมนี่ ผมจะ ยังไม่มีอะไรให้ทำนะครับตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับมา ขายตัวที่เราไม่น่าจะได้วางไปนะครับ อันนี้ชั่วคราวนะชั่วคราวนะครับ เราต้องดูก่อนว่าตัวฮีโร่ที่ออกมาจากการ์ดของหลิงนั้นเป็นตัวอะไรนะครับ เพียนี้เรายังไม่สามารถเรียกทรงเรียกสายได้จนกว่าเราจะได้รู้ฮีโร่ที่เราจะได้นะครับผม โอเคเคลียร์คลิปไปที่เรียบร้อยนะครับ ขอรับเป็น speed โจมตีนะครับ ยังไงเราก็ต้องเน้น damage รับการ์ดลิงนะฮะอันนี้ refresh ดู โอเครับลิงมาเลย แต่ว่าจะต้องอัพเป็นเลเวล5ก่อนถึงจะได้ตัวฮีโร่มานะครับ ตอนนี้ขอขายตัวที่เรา ไม่น่าจะได้ใช้ไปเลยแล้วกัน อยากให้ท้องมันอยู่ประมาณ สัก10นะครับผมขั้นต่ำ นี่วางไปก่อนนี่รอบแรกก็น่าจะแพ้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเรายังไม่มีฮีโร่นะฮะ โอเคแพ้ตามระเบียบ ตีกันนานจังเฮ้ยโอเคเรียบร้อย มาซื้อไว้ซื้อไว้นี่จะต้องอัพเป็นเลเวล5นะครับเพื่อดูตัวฮีโร่เรา โอ้ได้กูชิออนมานะครับโอเคงั้นเราก็ได้เล่น KOF นะครับผม KOF กับดาบเพชฌฆาตนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะตามตัวฮีโร่ที่เราได้มาเลยนะครับ แต่ต้นๆนี้อาจจะแพ้เยอะอยู่นะ เราไม่มีทางเลือกนะครับตอนนี้ทองยังไม่มีเลยเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้ผมแพ้มา3ตาติดเลยเพราะว่าไม่มีฮีโร่จริงๆนะครับผมจะต้องสต็อกของไว้ไม่ให้ต่ำกว่า20ด้วยนี่เป็นการ เล่นที่ค่อนข้างยากนะครับช่วงเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเทพกันทีหลังได้นะฮะเดี๋ยวรอกุชอนได้ดาวได้อะไรก่อนนะครับ มาดูรอบฟาร์ม item ตรงนี้แล้วกันว่าเราจะได้ ตัวกุชอนมาไหมนะฮะ ไม่มีนะครับไม่มีกันขอเลือกเป็น item แล้วกันรีบาลาดีกว่าเอาบาลามาแบกก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ฮีโร่นี่คือขาดเยอะมากๆเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะผมว่าน่าจะเอาโอ้ลืมเอาเกนเจอร์มันเป็นขุมพลังของกุชอนนี่หว่าช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราค่อยไปหากันทีหลัง ผมว่าผมน่าจะเน้นไปที่ KOF ก่อนนะฮะ มาไหนดูซิ แบกได้ไหมเนี่ยบาลาด ไป มี KOF มีนักดาบมีคอนนิซุกซนนะครับมา ตอนนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อน อันนี้ให้บาลาดอยู่แล้วนะ เอาโรนิต้ามาแทนอันนี้แล้วกันนะครับ นี่ มารอบนี้เจอกูชิออนนะครับไม่ใช่อามอนนะครับอามอน ดูซิว่ากูชอนเราจะชนะได้หรือเปล่าในวงแหวนดวลชนะได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าข้างนอกอาจจะชนะได้ไหม โอเครอบนี้มีลุ้นนะครับเพราะว่าอามอนก็ยังไม่ได้ฟาร์ม โอ้โหนี่ขนาดยังไม่ได้ฟาร์มนะเนี่ย คารีน่านักเก็บซากใช่ไหมอามอนโอเค เรียบร้อยครับผม แล้วก็เอาเวลไปฮะเป็นเลเวล6ได้กุจอนอีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ โอ้โหมีตัว4 บาทมาว่ะ ขออนุญาตขายแล้วก็หาตัว4 บาทมาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เอาเปิดหลีกลุงโลดด้วยครับผมแต่คลอสนี่ไม่มีนักยิงก็น่าจะไม่มี damage นะฮะ แต่ไม่เป็นไรตัว4 บาทมันก็มีภาษีดีกว่านะครับ ไหนรอบนี้ดวลกับใครเอ่ย ดวลกับลานสลอตนะครับผมลานสลอตมีเฟย่านะครับโอ้โห ว่ารอบนี้ไม่น่าจะเคลียร์เฟย่าได้แน่นอน เฟย่าต้นเกมเป็นอะไรที่โหดจัดๆจัดการยากมากๆเลยนะฮะ โดนเฟย่าเก็บหมดตีแน่เลย ตอนนู้นเหลือกัน4ตัวนะเหลือ3ตัว ลบไปเยอะไหมเนี่ยลบไป9นะครับผมโอเคได้อยู่ มา ดูการ์ดหน่อยสิ การ์ดอะไรกันโอ้ฮีโร่สีทองครับโอเครับเลยมีกุชอนไหม ไม่มีว่ะ โอ้โหตานี้ดวงไม่เข้าข้างเลยครับ ถ้าได้กุชอนมานี่ผมว้าวแน่นอนแต่ไม่มาว่ะ เลือกใช้บางตัวแล้วกันนะ อานาบินี่ เก็บไว้กับนักยิงน่าจะได้อยู่ ต้องรีบอัพเวลเป็นเลเวล8แล้วก็ให้ได้กุชอน2ดาวนะครับ อันนี้ฟาร์ม creep นะครับอันนี้เป็น creep เลือดผมเหลือ72นี่ก็เสี่ยงอยู่นะวิไอเทมแช่แข็งมาคาถาเหมัน รับเลย โอเคได้ทองเพิ่มมา10นะครับ ยังอัพเวลไม่ได้นะฮะ กูชอนตอนนี้ได้ stack มานิดเดียวนะครับ เพิ่งจะชนะไปไม่กี่รอบเอง QF นี่หว่าเนี่ย โอเคได้ QF มายังฟาร์มไม่ได้นะครับต้องเก็บทองก่อนเยอะอยู่ เจอกับโปโปเอ็นคูป้านะครับ เอ้าตัวแบกเขามาอยู่ในวงแหวนดวนซะแล้วโปโปคูป้า วางผิดตำแหน่งตรงมั้งเนี่ย เฮ้ยแต่เกมนี้ซูซีว่ะ เฮ้ยเราเคลียร์ได้อยู่นะครับอ้าวได้ตัวโคนไปซะแล้ว ได้ตัวโคนไปกูชวนไปนะ ได้บาลาดด้วยไหมนะเฮ้ยได้บาลาดด้วยเว้ย โอ้โหโปโปอย่างรวย ดวงดีจังวะ คีเราอัพเป็นเลเวล7เลยนะครับ แต่ยังไม่ได้มานะ ทำไมเขา buff แค่ตัวผู้บัญชาการเขาไม่ buff ตัวการ์ดบ้างวะให้ได้เลเวล7แล้วได้ ฮีโร่4 บาทมาอีกมันจะได้ดีกว่าเดิม แต่เท่านี้ก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะครับ เอาตีเจียงลงไปหน่อยดิ ตีเจียงไว้ตรงกลางเลยกันตอนนี้เลือดยังอยู่ที่72เหมือนเดิมนะครับ speed โจมตีเปลี่ยนในคลอสมา เจอกับบอลว่านนะครับบอลว่านเล่น เพตาเทพประทับแล้วก็นักยิงนะตอนนี้ ชนะได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเพตาเขามี2ดาวนะครับ คูชวนออกมาแล้วไปเคลียร์ ที่เจียงก่อนเลย มันก็วัวเคลียร์ได้อยู่นี่หว่ามันก็สู้ได้อยู่นะครับเนี่ย มันก็พอไปได้อยู่นะ ตัวหลีกนี่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่า skill เขามีแค่ทางเดียวนะ มันไม่สามารถทำอะไรได้เยอะนอกจากว่าทำเอาฮีโร่มา buff กันนะครับ อีกแค่เลเวลเดียวผมก็จะได้กุชวนมาอีกตัวหนึ่งนะฮะรอก่อนกันอุ้ยมีบาลาดมาว่ะ ตัวชิบานมาก็เยอะดีนะครับเนี่ย เราก็รับไว้แล้วกันถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้เราค่อยไปขายทิ้งนะครับ ตัวนี้เลือดยังเหลือ72เหมือนเดิมนะฮะ คนไฟลุกตัวนี้เป็นลานสลอตนะครับเลเวล7เหมือนกันนะเรา รอบแรกที่ผมเล่นผมดวลใครวะ น่าจะวนไปเจอตัวเดิมอามอนเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ โอ้เจอกับลูน็อกเหรอ เฮ้ยเอาตัวแบกมาอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ตัวแบกของลูน็อกมาอยู่ในวงแหวนดวลเราซะแล้วนะครับ น่าจะแตกลูน็อกแพ้นะครับแพ้ยังไม่แตกหรอก ไอ้ skill กูชอนนะแปลงอยู่แล้วมันมี buff ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากวงแหวนดวลเรานะฮะ damage น่าจะเป็นพันเลยแหละถ้าหากว่าได้3ดาวนะครับรอดูแล้วกัน สะสม stack ไปเรื่อยๆนะ โอเคเลือดผมยังเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้72เหมือนเดิมอยู่ที่4เหมือนเดิมด้วย โอ้โห ไม่มีอะไรให้เอาเลยเว้ยเฮ้ยคิดสั้นเวทมนต์ ของเล่นทุกโซนครับ ผมอยากได้ มา เราจะมา buff ฮีโร่เรานะครับทีนี้กูชวนผมก็จะโหดยิ่งกว่าเดิมนะฮะ แค่ตัวเดียวก็แบกได้แล้วนะถ้าหากไม่มีอันนี้นะฮะ จะเป็น double กูชอนเลยนะครับ โอเคทีนี้ผมเลือกสายเล่นอะไรแล้วผมจะเอา ผมพลังอันนี้นะครับของเลจิกโซนคู่กับ KOF นะครับผมแต่ตัวแบกเราตอนนี้จะเป็นกูชิออนนั่นเอง เพราะว่าเราได้มาจากการ์ดอยู่แล้วนะเราไม่ต้องซีเรียสอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็ต้องอัพเป็นเลเวล8นะครับแล้วก็ได้กูชิออน2ดาวมานั่นเองง่ายๆฮะ เอาล่ะตอนนี้ดวลลันซิลอสหรือเปล่านะครับ ที่ไฟลุกอยู่ ยังนะครับยังไม่เจอกับแฟนนี่อยู่ แฟนนี่ก็เล่นของเล่นซุกซนเหมือนกันเหรอของเล่นซุกซนกลับจะนักเลงนะ ก็ถือว่าเดือดใช้ได้อยู่นะคุณพลังนี้ แต่เราน่าจะแพ้เพราะว่าเรายังไม่มีดาวนะครับ โดนอาคายสตันด้วยเนี่ย แพ้ตามระเบียบแล้วไป13นะครับไม่เยอะเลือดเหลือ59นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมรอเวลนะครับ เอาเป็นเลเวล8ซะ มาอัพเลยแล้วกัน กูชวน2ดาวครับพี่เรียบร้อย อุ้ยคนที่ชวนมาเต็มเลยครับอันนี้ขายทิ้งไปเลย อันนี้ก็ขายไปแล้วกันนะครับขอเปิดขุมพลังก่อน โอเคเปิดได้4นะฮะ เอาเรื่อง กูชวนนี่เอาแค่แยกล่างไปก็พอนะครับ ตัวนี้บาลาดยังไม่มีดาวนะฮะ เอาเคเวฟลงไปอีก1นะครับโอเค มา ดูซิว่า2ดาวจะ damage เยอะไหมนะครับเพราะตอนนี้เราเก็บ stack มาหลายตาอยู่นะครับ เจอกับ จูล่งนะฮะจูล่งมาไงครับ ไปดีกูจวน ชเวฟแบกได้ไหมเนี่ย ฝั่งนู้นยังไม่โจมตีใส่กูชอนเลยนะ โอเคเคลียร์ได้แบบสบายบลี สบายเลยครับสบายแล้ว เราได้2ดาวแล้วเล่นง่ายแล้ว แต่การนี้ถือว่าเล่นยากอยู่นะเนี่ยการ์ดของลิงเนี่ย จริงๆมันควรจะง่ายกว่านี้เลเวล5ได้ตัวหนึ่งเลเวล6ได้ตัวหนึ่งเลเวล7ได้ตัวหนึ่งอ่ะเหมือนเดิมอ่ะดีกว่า แต่เขามีการปรับเป็นเลเวล8ถึงจะได้ตัวหนึ่งนะ ขอดูการ์ดสุดท้ายหน่อยสิ โอ้โหการ์ดตานี้ไม่เข้ากับตัวที่เราเล่นเลย speed โจมตีแล้วกัน กูชวนไม้ครับโอ้โหรับเลย อันนี้เหลือแค่5ตัวก็จะได้3ดาวนะครับ โอเคปกติกูชอนก็ไม่ได้โหดนะแต่พอมาอยู่ในวงแหวนดวงนี่ต้องบอกเลยว่าตึงครับตึงๆ อันนี้เป็นการฟาร์มบอสนะมีบอส2ตัว ดูซิ item มีดูดเลือดหรือเปล่า เฮ้ยมีครับมีดูดเลือดแล้วก็ speed โจมตีครับ เพิ่งได้มาจากการเมื่อกี้เลยนี่หว่าโอ้โห อาจิน่าเพิ่งมาเว้ย speed โจมตีมาแล้วกันนะ อารีน่ามาแทนใครดีวะเนี่ย อันนี้แล้วกันไป ต้องการรับยอดครับ ต้องการรับยอดไป นักเก็บซากครับตามระเบียบ ทีนี้ก็รอไปก่อนกูชวน2ดาวน่าจะแบกได้อยู่นะครับตอนนี้ speed โจมตีกูชวนไม่ต้องนะ เอาดูเลือดไปก็พอแล้วก็แช่แข็งแยกล่างนะครับผม ยังไม่เปลี่ยนพรนะครับยังอยู่กับดาบิจิคันเหมือนเดิม เจอกับอาร์มอนนะฮะตัวแบกอาร์มอนเป็นเกนเจอร์ เกนเจอร์มาเข้าวงซะแล้ว มีเกนเจอร์กับคาริต้านะครับ น่าจะได้ดวลกับคาริต้าเพราะว่าเป็นตัว4 บาทนะครับ2ดาวด้วย ฝั่งนี้ก็มีกูชอนเหมือนกันนะครับเนี่ย ตูม เฮ้ยแต่ damage คาริต้าน่าจะแรงกว่าหรือเปล่า แยกล่างเลยครับเอ้ยลืมมี skill แยกล่างอยู่นี่หว่า ตูมนี่ไงแล้ว โดนไปหนึ่งดอก เอาจัดการที่ ulti เอาเฮ้ยตุยไปหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวตัวเดียวแล้วแช่แข็งโอ้ยเลือดเกือบหมดในลบไป13พอดีเลย เกือบแพ้นะครับถ้าไม่มีแช่แข็งนี่เรียบร้อยไปแล้วเมื่อกี้ โอเคนี่ อีกเฟสหน้าเราก็จะอัพเป็นเลเวล9ถึงจะฟาร์มได้นะครับผม แล้วเขามายืนดูด้วยนะอามอนอ่ะ เป็นตัวผู้บัญชาการที่เล่นแล้วเสี่ยงมากๆเลยอามอน เอาละครับตอนนี้เหลือ7ตัวแล้วเพราะว่ามีคนแตกเป็น1นะตัวไฟลุกเป็น แฟนนี่ด้านบนนะครับโอ้โหแฟนนี่มาแรงจริงเว้ย แล้วก็เป็นโปโปกับปูป้านะฮะอยู่อันดับที่4แล้วไฟลุกเลย คนที่ใกล้ตุยก็เป็นลูน็อกนะครับ รอบนี้น่าจะได้ดวลกับแฟนนี่หรือเปล่า ดวลกับแลนสลอตนะฮะ ตัวแบแลนสลอตคืออะไรครับวิยากับบาลาดนะครับ โอเคนี่เราเอาอาลีดมาจัดการก่อนเลย ชูเวฟนี้ ulti นะครับกุชอนนี้ฟูฟับ ulti รัวๆนะครับรัวๆครับผม ulti ยิงรบหนึ่งด้วยลูก ชูเวฟเอ้ยนี่ไงเราอย่างโหดแยกล่างนะครับนี่ เรียบร้อย อันนี้เป็น skill นารูโตะนะครับแยกล่างลุม โอ้โหดีมากเลยว่ะได้คริสตัลมาโคตรดีตอนนี้ ตัวนี้เลเวล9ไปที่เรียบร้อยนะครับ โอเคมี ปากิโต้นะครับมา เราก็ต้องเปลี่ยนพรออกจากกุชอนด้วยนะครับเนี่ย เปลี่ยนใส่ KOF นะครับกุชอนเราจะได้เปิด ulti รัวๆอันนี้ก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนแท้งนะครับ ผมเล่นซุกซนน่าจะได้ประมาณ4นะน่าจะไม่ถึง น่าจะไม่ถึง6ถ้าเป็นตัวอื่นนี่อาจจะได้อยู่แต่กับหลิงนี่ไม่น่าจะทัน ไป เปลี่ยนจาก KOF ครับผมโอเคเต็มที่ครับท่านเรียบร้อย มารอบนี้ดวลกับหวานว่านครับว่าไงฮะหวานว่านยังอยู่กับตี้เจียงเหมือนเดิม กูชอนเก็บเรียบแน่นอนรอบนี้ เอาไม่เปิด ulti เหรอจุกนะครับผมเรียบร้อย ยิงไปครั้งที่2ยิงไปครั้งที่3ยิงไปครั้งที่4เอาไม่มีใครตายเลยเว้ย ยิง ulti ครั้งที่5โอ้โห มันจะชนะมันว่านไม่ได้วะ ยิงไปครั้งที่6โอ้โหที่เจียงเลือดมันเยอะจังวะ แล้วมีดูดเลือดแล้วเนี่ยโอ้โหจัดการไม่ได้ครับ ลบไป14โอ้ย กูโยนเหลือเยอะเลยแสดงว่าไม่มีใครเล่นนะฮะ เพชรที่เจียงว่ะ มีชูเอาอะไรดีวะเนี่ยแล้วความจูไม่น่าจะทัน ไม่ทันครับผมงั้นเอาชูแล้วกันนะ มา เอาฮีโร่แล้วกันเอาอะไรครับเฟนนี่รับดูดเลือดนะครับเฟนนี่ เอ้ยกูชอนมาครับนี่ขายไปเลยตัวนี้ refresh สักหน่อยนะฮะอาใครมาว่ะ ใครไปแทนตัวใดดีนะเดี๋ยว เอาใครมาแทนตัวนี้แล้วกัน ในกับซากเปิดเต็ม ไปฟาร์มก่อนนะครับ KOF ถอยมาโอเค เราได้ buff KOF มาแล้วจากชูนะครับ ฟาร์มสักหน่อยสิ เอาตัวนี้2ดาวไปก่อนบาลาดค่อยฟาร์มอีกทีนะครับ เอาละครับผมตอนนี้เรียนกัน6คนนะครับ เราจะได้ดวลกับใครต่อ กูชวนจะแบกแล้วไม่เจอตัวไฟลุกเลยครับโปโปแอนคูป้านะครับ กองพันดวงดาวกับ รวมพลคนเหนือฟ้าครับมา นี่กูชวนเรามี damage เพิ่มขึ้นจาก buff ของ KOF ด้วยนะครับ นี่ถือว่าดีนะถือว่าดีแต่จะชนะได้หรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ น่าจะไม่ทัน ของนู้นเหลือกันเยอะมากเลย โอ้โห ทำไมเฟย่ามันโหดจังวะ ไม่ได้ว่ะทุกคนยังแพ้ <laughs> อยู่เว้ยจะต้อง3ดาวแล้วทั้งนั้น ไปบาลาด2ดาวไปก่อนไปแทง ปากิโต้นะครับเอายังไม่ได้ซื้อเลยมา ชูครับผม ตัวนี้ buff เราเท่าไหร่ละยังไม่เต็มนะ15 stack นี้ยังอีกนิดนึงนะครับโอเค อีก2รอบนะอีก2รอบรอบนี้กับรอบหน้าก็เต็มแล้ว แล้วเราค่อยมาฟาร์มกันนะฮะ เอาเคเวฟไปสั่งเวยก่อนเลยให้กูชวนเปิด ulti เร็วๆ โอเคตัวนี้ทองยังฟาร์มไม่ได้มันก็ turn พอดี ยังไม่มีใครเล่นนะยังเหมือนเดิมนะครับ ไหนดูซิรอบนี้แฟนนี่เปล่า เจอกับจูล่งเหรอ ถ้าจูล่งแพ้นี่คือเรียบร้อยเลยนะ จูล่งก็เล่นตีเจียงเฮ้ยโอ้โหตีเจียงรัวไวจัด อ๋อมี item จูล่งอยู่เนี่ยจัดการตีเจียงได้ก็เรียบร้อยแล้วกูชวนไปถูกทางแล้วครับ เปิดตีใส่ตีเจียงนู่นลูกเอ้ย จัดการเลยไม่ต้องรอเนี่ยได้ไหมตีเจียงได้ไหม อุตส่าห์แยกร่างไปแล้วนะโอเคเรียบร้อยตีเจียงตุย เอ้ามีคนแตกไปอีกหนึ่งเลยครับ มีคนเอ้าอันนี้ก็แพ้นี่หว่าเนี่ยเรียบร้อยแตก โอ้โหจูล่งปัจจุบันเล่นยากจัด มาถึง top 4เลยครับถึงจะแพ้ก็ไม่เสียดาวแล้ว มา ฟาร์มกันสักหน่อย ชู2ดาวครับผม ดีเฟสหากูชวนนะครับโอเค2ดาวครับ ทีนี้ เหลืออีกแค่3ตัวนะกูชีออน แต่ว่าตัวนี้ stack ได้14แล้วนะ จบ phase นี้ไปก็ ไม่ต้องเอากูชอนมาไว้ในวงแหวนแล้วผมจะเอาตัวอื่นมาแทนแล้วกัน ถึงจะมาไว้แต่ stack มันก็เต็มแล้วนะมันไม่สามารถเพิ่ม stack โจมตีเข้าไปได้อีกแล้วนะครับ ผมจะเอาชูมาใส่แทนนะเพราะชูตอนนี้2ดาวนะครับ โอเค ไอเทมเพิ่มมาดูดเลือดนะครับแช่แข็ง ไป บาลาดมาสิ รากิโต้2ดาวครับผมรับ ดีเฟนหากุชอนนะฮะ ตอนนี้ เหลือกัน8ตัวเหมือนเดิมนะครับ stack เอ้ยยังอีกรอบหนึ่งได้ป่ะเนี่ย ได้3ดาวแล้วค่อยเอาออกมาก็ได้นะจริงๆไม่มีคนเล่น KOF เลยเว้ย ตอนนี้คนไฟลุกเป็นโปโปนะครับยังไม่แพ้เลยเนี่ย ขุมพลังนั้นมันถึกจริงนะ กองพันดวงดาวกับรวมพลคนเหนือฟ้า ยังโหดเลยปัจจุบัน เล่นกับตัวไหนก็ได้หมดเลย มาครับรอบนี้เจอกับเฟนนี่นะฮะ เฟนนี่ยังอยู่กับโคลินซุกซนแล้วก็ใจนักเลงนะครับเหมือนเดิม มี KOF สักหน่อยนิดนึงนะ KOF นิดนึง นี่โอ้โหเคลียร์ได้อยู่นะเหมือนมันจะเคลียร์ได้ว่ะ เฮ้ยเพราะอะไรวะ รอบแรกยังแพ้ขาดลอยอยู่เลยนะครับตอนนี้เราเคลียร์ได้นะครับ เฮ้ยชูโดนเตะว่ะโอ้ยเออได้อยู่ เคซื้อมาเลยบาละบางทีได้3ดาว เลือดผมเหลือ27นะครับ มาอาคายนะครับซื้อมาเลยแล้วกันอันนี้ไม่ได้ใช้ แล้วก็ฟาร์มกันต่อครับผม มาแล้ว1เหลือปากิโต้นะครับเฮ้ยกูชวนเหลือตัวเดียวแล้วหาเลยแล้วกันนะ บาลาดครับ อาไค2ดาวครับผม ขายปากิโต้ไปเลยแล้วกันนี่อาไค2ดาวครับเดี๋ยวกูชวนนะฮะ ไม่บาลาดว่ะขายไปก่อนแล้วกัน กูชวนเหลือตัวเดียวเท่านั้นนะผมหาให้เจอ หาให้โอเคมาแล้วนี่ผมขายตัวนี้ไปเลยเลยกันมา นี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับทีนี้เปลี่ยนเอาชูเข้ามาครับผม จบงานนะวันนี้เรียบร้อยอิ่ม เพราะว่า stack กูชวนเต็มแล้วครับผม มาดูว่าเม็ด damage กันดีกว่านะครับตัวนี้ ดวลกับตัวที่ไฟลุกแล้วไฟไม่ลุกซะแล้วนะครับ damage 10,000นะครับผมกูชวน โอ้ damage 40,000นะฮะอุ้ย damage อุ้ยแรงมากเลยเว้ย อุ้ยเรียบร้อยครับแพ้เลย ตกที่4ไปโอ้ damage เป็นพันเลยจริงด้วยเว้ยถึงพันจริงด้วยวะ damage เป็นพันเลยครับตัว4 บาทเราอย่างโหด ขอรับ คุมพลังอันนี้ นักดาบให้กูชวนหน่อยนะครับ stack เราเต็มแล้ว stack เราเต็มเรียบร้อยตอนนี้เอาไปยืนข้างนอกได้แล้วไม่ต้องไปดวลแล้ว ตอนนี้ยังเหลือกัน3คนนะครับเราเป็นคนที่ไฟลุกอยู่ ก็ชิวๆดีฮะ มาครับผมรอบนี้น่าจะได้ดวลกับตัวก๊อปปี้นะไม่น่าจะดวลกับตัวจริงหรอก เฮ้ยตัวจริงว่ะ เจอกับแลนสลอตนะครับฟาร์มไม่ทันซะแล้ววายวาย จัดไปแล้วกูชวนนี่ damage 1รอบนะครับรอบ2รอบ3ไปโดน stun รอบ4เรียบร้อยครับจบเกมอันนี้ว่าไง เฮ้ยจบตรงนี้เอ้ยจบเลยว่ะเรียบร้อยครับ โอ้โหโคตรดี ผู้บัญชาการลีกรอบนี้เล่นง่ายจัดนะครับ เครื่อง KO ครับผมสวยงาม ชเวฟนี่ไงแล้ว เป็นการ buff ที่ดีมากๆเลยว่ะ น่าจะมีคนเล่นหลิงเยอะขึ้นนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับผมเราได้การ์ดที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับเราด้วยนะการ์ดไม่ค่อยดีด้วย แต่เราก็ยังเล่นมาแบบชนะได้อยู่นะครับ ต้องถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่ต้นเกมมันอาจจะอืดหน่อยนะมันอาจจะอืดหน่อยนะครับ พอเราได้ตัว4 บาทที่เราต้องการแล้วก็สามารถเลือกขุมพลังเลือกสายการเล่นได้นะครับผม แต่ก่อนหน้านั้นมันอาจจะยากอยู่นิดหนึ่งนะครับก็ไม่เยอะนะนิดเดียวนะครับ โอเคครับผมสำหรับผู้บัญชาการหลินนะฮะต้องบอกว่า buff มาแบบดีจัดๆนะเอาไปเล่นนี่ต้องบอกว่ามีโอกาสทำ4 บาทสำหรับเราได้เยอะนะครับแล้วก็มีโอกาสรอดเยอะด้วย คือมันบวก damage ขึ้นมาเยอะเลยนะครับอันนี้คือตัว4 บาทนี่ damage เป็นพันเลยนะต้องบอกเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลาคุณผู้ชมทุกท่านไปแล้วนะฮะขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่กดติดตามโดยเฉพาะท่านที่กดสมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องเรามาโดยตลอดนะครับ รวมไปถึงท่านที่กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยนะครับผมอันนั้นก็เป็นการ support ช่องเราทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะ งั้นก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมบ๊ายบายครับผม